พวกเราโรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลา สำนักงานเขตประเวศ กรุงเทพมหานคร ขออัญเชิญ บทเพลงพระราชนิพนธ์ ลำดับที่ สามสิบสี่ เพลงแผ่นดินของเรา ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ตลบฝุ่นกลุ่มดานเป็นลานกว้าง ระแหงห่างเหือดหายจากไอฝน เกษตรกรรมทำนาก็ทุกข์ทน ประชาชนสิ้นหวังหลั่งน้ำตา แต่เมื่อพ่อนั้นก่อฝนหลวงให้ ข้าวก็เหลืองเรืองไสวได้คุณค่า ไทยมีสุขเพราะพระองค์ทรงเมตตา ช่วยโอบอุ้มปวงประชาให้ร่มเย็น ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี ซักจากผืนดิน สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานทรงน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไป ทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดผองไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไป ทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดผองไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง